สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู บ่อเลี้ยงกบนะครับ ที่ผมทำไว้ ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเอากบมาลงไว้แล้วนะครับ ผมซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เอามาไว้เพื่อที่จะเอามาขยายพันธุ์ในช่วงฤดูฝนนะครับ ตอนนี้ก็ เอากบมาทดลองดูแล้วครับ เป็นบ่อกบที่แบบเรียบง่ายนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะครับ ใช้สูตรแบบนี้ได้นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ขุดหลุมนะครับ เพราะว่าถ้ามีคันสระก็จะดีนะครับ จะได้ ทำท่อระบายน้ำเวลาเราจะเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำนะครับ จะได้ ปล่อยลงสระน้ำได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้เป็นข้อต่องอนะครับ แล้วก็ตัด ประมาณนี้ฮะ ทากาวเลยนะฮะ ผมก็จะ ตักลงไปในก้นบ่อเลยนะฮะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกก็คือระวังปูนลงไปอุดตรงท่อระบายนะครับ ก่อนที่เราจะเทปูนนะครับ ให้เราหาอะไรมาอุดตรงรูตรงนี้ก่อนนะครับ พอเทปูนก้นบ่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาขุด รอบๆบ่อนะครับ ตรงมุมที่เราจะฝังหลักนะครับ ไอ้ตัวที่เราขุดนี้ผมจะเอาเป็น ร่องที่ถมไอ้สแลนนะครับ ตะข่ายนะครับถมตะข่าย เพื่อที่ไม่ให้กบของเรานะครับ มุดออกมาได้นะฮะ พอขึงสแลมเสร็จแล้วนะก็ตอกไม้ไว้4มุมนะครับ ตรงมุมที่เราจะฝังสแลม แล้วทีนี้ก็ ฝังเลยนะครับ ทำการฝังสแลมเลยนะฮะ ตรงยางรถยนต์นะฮะเราก็เติมน้ำเข้าไปตรงขอบข้างในด้วยนะ พอเราเอาน้ำลงบ่อน้ำเสร็จแล้วนะครับ ตรงยางรถยนต์นะครับ ให้หาอะไรมาปิดนะครับ เอากระดานไม้แผ่นไม้นะครับ มาวางไว้เพื่อให้เป็นร่มเงาให้กบอยู่ภายใน ยางล้อรถยนต์นะฮะ เพื่อที่ให้เขาเป็นร่มเงานะฮะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ